สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสิ่งที่เรียกว่าเป็นอัจฉริยะ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอุปกรณ์ทุกชิ้นที่เราใช้กันเลยนะครับ นั่นก็คือระบบปฏิบัติการ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า OS นั่นเองครับ
เอาละครับ ลองคิดตามกันเล่น ๆ ดูนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้เจ้าอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด เมาส์ หรือว่าเครื่องพิมพ์ คือมาจากคนละบริษัทกันเลยนะ แล้วมันคุยกันรู้เรื่องทำงานด้วยกันได้ยังไง
ครับ นี่แหละครับคือปริศนาที่เราจะมาไขกันในวันนี้ ว่าด้วยเรื่องการสื่อสารของอุปกรณ์เหล่านี้
ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ มันก็เหมือนกับเราไปอยู่ในห้องห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยคนจากหลายประเทศเลย ทุกคนก็พูดภาษาของตัวเองกันหมด ฮาร์ดแวร์แต่ละชิ้นก็เป็นแบบนั้นเลยครับ คือมีภาษาเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นมันเลยจำเป็นต้องมีคนกลางคอยแปลให้นั่นเอง เพื่อให้ทุกอย่างทำงานด้วยกันได้แบบไม่มีสะดุดครับ
และไอ้เจ้าคนกลางที่ว่าเนี่ยแหละครับ ก็คือพระเอกของเรื่องเราในวันนี้
ใช่แล้วครับ พระเอกของเราก็คือระบบปฏิบัติการหรือ OS นี่เอง ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ มันก็คือซอฟต์แวร์ตัวหลักเลย ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้จัดการ คอยดูแลทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ และที่สำคัญคือเป็นล่ามแปลภาษาทำให้เรากับคอมพิวเตอร์คุยกันรู้เรื่อง
หลักการทำงานของมันก็เรียบง่ายมากครับ คือพอเราสั่งงานไม่ว่าจะคลิกเมาส์หรือพิมพ์คีย์บอร์ด OS จะรับคำสั่งนั้นไปแปล แล้วก็ส่งต่อไปให้ฮาร์ดแวร์จัดการตามที่เราต้องการครับ แล้วสิ่งที่ทำให้คอมพิวเตอร์ทุกวันนี้มันใช้ง่ายขนาดนี้นะครับ ก็คือหน้าตาสวยๆ ที่เราเห็นกันนี่แหละ หรือที่เขาเรียกกันว่า GUI ซึ่งย่อมาจาก Graphical User Interface มันก็คือพวกไอคอน เมนูต่างๆ ที่ทำให้เราแค่คลิกๆ ก็สั่งงานคอมพิวเตอร์ได้แล้ว ไม่ต้องมานั่งพิมพ์คำสั่งยาวๆ เหมือนสมัยก่อน
เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า OS ยอดนิยมในปัจจุบันเนี่ยมีตัวไหนกันบ้าง
ถ้าเป็นฝั่งคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือเดสก์ท็อปเนี่ยนะครับ ผู้เล่นหลักๆ ก็จะมีอยู่ 3 เจ้าด้วยกันที่เราคุ้นเคยกันดีเลย อันแรกเลยก็คือ Windows จาก Microsoft อันนี้ก็คือใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วใช่ไหมครับ ต่อมาก็คือ Mac OS ของฝั่ง Apple ที่ขึ้นชื่อเรื่องหน้าตาสวยงาม มาพร้อมกับเครื่อง Mac ของเขาละครับ และสุดท้ายที่อาจจะเฉพาะกลุ่มหน่อยแต่ทรงพลังมากก็คือ Linux ครับ ตัวนี้เป็น Open Source คือฟรีเลย แล้วก็ปรับแต่งได้เยอะมากๆครับผม
และแน่นอนว่า OS ไม่ได้มีแค่ในคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตที่เราใช้กันทุกวันนี้ ก็มี OS เป็นของตัวเองเหมือนกัน ซึ่งก็คือ Android กับ iOS ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนั่นเอง
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างการทำงานของ OS แบบที่จับต้องได้ในชีวิตจริงกันเลยดีกว่า
อ่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติเรากำลังจะสั่งพิมพ์งานในโปรแกรม Word พอเราคลิกปุ่ม Print ปุ๊บคำสั่งจากซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะวิ่งไปหา OS ก่อนเลย แล้วหน้าที่ของ OS ก็คือ แปลครับ แปลคำสั่งของเราให้เป็นภาษาที่ฮาร์ดแวร์เข้าใจได้ ซึ่งภาษานั้นก็คือรหัสไบนารีหรือก็คือเลข0กับ 1 นั่นแหละครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเข้าใจแค่สัญญาณไฟฟ้าเปิดปิดเท่านั้นเอง พอแปลเสร็จ OS ก็จะส่งรหัสนี้ไปให้ CPU จัดการต่อ แล้ว CPU ก็จะไปสั่งเครื่องพิมพ์อีกทีว่า อ้าว พิมพ์ได้ แล้วเอกสารของเราก็จะออกมาเป็นแผ่นกระดาษครับ
นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย ไม่ว่าคำสั่งของเราจะดูซับซ้อนแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายแล้ว OS จะต้องย่อยมาลงมาให้เหลือแค่ภาษาเดียวที่ฮาร์ดแวร์เข้าใจ นั่นก็คือรหัสไบนารีนั่นเองครับ
แต่ว่าการเป็นนักแปลก็ไม่ใช่งานเดียวของ OS นะครับ มันยังมีอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย บทบาทนั้นก็คือการเป็นผู้จัดการทรัพยากรของเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังการประมวลผลของ CPU หน่วยความจำอย่าง RAM พื้นที่เก็บไฟล์ต่างๆ ไปจนถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชิ้น OS จะเป็นคนคอยจัดสรรปันส่วนทั้งหมด
แล้วทำไมการจัดการนี้ถึงสำคัญน่ะเหรอครับมันก็เหมือนกับการเป็นผู้ควบคุมการจราจรนั่นแหละครับ คอยดูแลให้โปรแกรมที่เราเปิดพร้อม ๆ กัน ไม่ว่าจะเป็นเกม เว็บเบราว์เซอร์ หรือโปรแกรมฟังเพลง ได้รับทรัพยากรที่ต้องการอย่างพอเพียง โดยที่ไม่ตีกันจนเครื่องค้างนั่นเอง
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปนะครับ OS ก็เปรียบเสมือนผู้จัดการที่ทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา ถึงแม้เราจะมองไม่เห็น แต่ก็เป็นส่วนประกอบที่ขาดไปไม่ได้เลย ที่ทำให้ชีวิตในโลกดิจิทัลของเราเป็นไปได้อย่างทุกวันนี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของนักแปลและผู้จัดการที่ทำงานอยู่ในอุปกรณ์ของเราตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในอนาคตข้างหน้าที่อุปกรณ์ต่างๆ มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆ หน้าตาและการทำงานของ OS จะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนกันแน่